สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะสาขาสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้ก็ กลับมาจากสาขาสุวินทวงศ์นะมาถ่ายคลิปให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับเป็น รถเก๋งเล็กหนึ่งคันนะวันนี้จะนำมาเสนอนะครับเป็นแบรนด์รองนะแบรนด์นิสสันนั่นเองนะนี่วันนี้เราอยู่กับคันนี้นะครับ นิสสันอัลเมร่านะครับเป็นตัวรองท็อปนะเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ วี นะครับตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนั่นเองนะก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นคันสีดำนะคันนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ย พูดแล้วจะตกใจนะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับนี่ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับอ่าราคาสามแปดเก้านะรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ รถใช้งานมาสี่ปีนะครับรถใช้งานมาประมาณสี่ปีนะวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ปีละ สี่พัน โลนะน้อยไหม นะครับน้อยไหมครับอ่ะ ถือว่าโอเคนะสภาพนะครับโดยรวมนะสภาพด้านนอกนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันก่อนนะเหลี่ยมสันตัวรถนะครับแล้วก็รอยบุบรอยยุบต่างๆนะไม่มีเลยนะครับนี่นะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับรถสวยคัดเกรดเข้ามานะครับเป็นรถเกรดห้าดาวนั่นเองนะเราคัดเข้ามานะครับ โดย ผู้ชำนาญนะครับในการซื้อเข้ามานั่นเองนะพี่ๆทีมจัดซื้อนะครับเขา ดูรถเป็นอยู่แล้วนะครับนะมีประสบการณ์มากกว่ายี่สิบห้าปีเลยนะก็คือเป็นรุ่นบุกเบิกของบริษัทเลยนะครับเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเปิดมาประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนั่นเองนะครับก็อยู่กับเพชรยนต์มาเนี่ยอย่างยาวนานแล้วก็มีความชำนาญมากๆนะครับในการคัดรถเลือกรถเข้ามานะครับบางจุดบางมุมนะที่อันนี้ผมขอแชร์เลยนะบางจุดบางมุมนะครับเอ่อเวลามีลูกค้าเอารถเข้ามา turn นะ เราเอ่อในฐานะที่เป็นเซลล์นะครับ บางมุมเนี่ยเรามองไม่ออกนะว่ารถมีการทำมีการแก้ไขตรงไหนมาบ้างนะครับแต่ว่าพี่ๆทีมจัดซื้อเขารู้หมดเลยนะครับเวลาเขามองรูปทรงรถต่างๆเนี่ยเขามองออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่จะเข้ามาเพชรยนต์นะครับเราคัดเข้ามาทุกคันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเวลาจะปล่อยรถให้กับพี่ๆนะครับเรามีการตรวจรถให้อีกนะโดยบริษัทชิคนะครับเป็นบริษัทนะครับมาตรฐานเยอรมันนะในการตรวจรถนะครับอีกสองร้อยสิบห้าจุดนะค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเพชรยนต์เป็นคนออกให้นะไม่ไม่ได้ให้ลูกค้าออกนะครับ แล้วก็ผลการตรวจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับหรือว่าเป็น paper นะพี่ๆก็สามารถที่จะขอกับเซลล์ได้เลยนะครับนะสามารถให้กับลูกค้าได้เลยนะครับผลการตรวจต่างๆนะครับนะจุดไหนแก้จุดไหนทำมานะครับไม่มีหมกเม็ดนะแจ้งพี่ๆนะครับตามตรงแจ้งตามจริงเลยนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยรถนะครับจะต้องเป็นเกรดห้าดาวนะ นี่อ่ะด้านข้างนะครับฝั่งของคนนั่งโดยสารดีกว่านี่สภาพสวยนะ นี่นะครับเป็นตัวรองท็อปนะคันนี้นะครับถ้าตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรุ่น วี แอล นะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันดีกว่านะพูดมาตั้ง ตั้งเยอะแล้วไม่ได้เห็นหน้าตากันอ่ะ นี่ด้านหน้านะครับนะไฟหน้า แอล อี ดี นะครับไฟ Daytime Running Light นะ นี่นะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้นะเป็นสีดำนะครับ กันชนด้านหน้าเขามีติดติ๊กเกอร์สีแดงมาด้วยนะก็ดูสวยดีนะ นี่หน้าตาเขาประมาณนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับของกันชนด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะแล้วก็เหลี่ยมสันเขาเนี่ยจัดเต็มนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของล้อเนี่ยเขาได้ล้อเดิมโรงงานนะเป็นล้อแบบนี้นะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับนะขนาด หนึ่งเก้าห้า หกห้า นะครับ อาร์ สิบห้า นั่นเองนะเป็นล้อเดิมของเขาเลยนะครับอันนี้ได้ยางรถติดติดรถมานะนี่ ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับยางติดรถนะก็เดี๋ยวผมเบิกใหม่ให้นะครับเบิกใหม่ให้สี่เส้นนะครับสี่เส้นเนี่ยก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะนะครับหมื่นกว่านะเพราะว่าเบิกใหม่ก็จะเป็นยางแบรนด์แบบนี้แหละนะครับเป็น Bridgestone นะครับมิชลินนะครับที่จะเบิกให้กับพี่ๆนะ หรือว่าเป็นกู๊ดเยียร์โยโกฮาม่าอะไรประมาณนี้แหละนะครับมาดูภายในกันนะ อ่ะภายในนะครับก่อนจะเข้าไปด้านในนะเดี๋ยวขอเริ่มจากแผงประตูเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโอ้ยังไม่บุนุ่มนะแต่ว่ามีการแต่งสีแดงมานะครับตรงนี้ก็เป็นลายเคฟล่านะครับนี่นะปุ่มต่างๆนะครับของกระจกเนี่ยปรับพับได้เป็นปกติดีนะครับปรับพับไฟฟ้าได้นะครับอยู่ตรงนี้นะ คันนี้นะครับ ปุ่ม push start นะเขามีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเบาะนะนะครับสภาพสวยนะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับเป็นเบาะสีแดงนะนี่นะครับสภาพสวยนะ แล้วก็เขาได้พรมนะครับนี่เขามีพรมมาให้ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับ นะเป็นพรมมาให้รอบคันเลยนะก็รถสวยน่าใช้อีกคันนึงนะครับคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะครับคันนี้ในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถนะครับนะสภาพสวยครับนี่ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะนะครับซอกน็อตต่างๆนะหัวน็อตต่างๆนะครับของเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีการขยับขันไขเลยนะนี่นะครับไม่มีการขยับขันไขนะสีดำนะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าด้วยเงาสะท้อนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแกะนะครับให้ดูตรงสปอตเม็ดอาร์คนะจุดมหาชนนะครับมุมมหาชนนั่นเองนะก็สภาพสวยนะครับนี่ไล่เรียงกันให้ดูเลยนะครับ ไล่เรียงกันไปแบบนี้นะนะครับด้านนอกด้านในนะครับต้องประกบกันแบบนี้นะก็คือจะเป็นการอาร์คไฟฟ้านะครับนะมันก็จะมีจุดนะครับแบบนี้นะ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับนะอยู่ทางด้านในและด้านนอกตรงกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับนะจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับอันนี้เขาก็ รับประกันนะไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ต่างๆนะรับประกันเลยนะครับระบุในสัญญาซื้อขายนะครับนะหากตรวจเจอนะครับก็สามารถนำรถนะครับเข้ามาคืนได้เลยนะที่หน้าที่หน้าร้านนะครับนะเดี๋ยวพี่ๆเขารับซื้อเต็มจำนวนเลยนะครับ นี่มอกนะครับต่างๆนะนี่ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับนะอยู่ครบนะครับหัวนงหัวน็อตนี่นะ นี่สภาพสวยนะนี่ไม่มีการขยับขันไขแล้วก็แผ่นเพจนะอยู่ตรงนี้ นี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะสภาพสวยมากนะครับคันนี้นะใครได้ไปเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มเลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะมีมาให้นะครับนี่สเกิร์ตรอบคันนะ ไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ อ้าวด้านหลัง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค อ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับภายในของเขานะครับก็ได้สีแดงเป็นสีแดง จะบอกว่าแดงไวน์ก็ไม่เชิงนะเพราะว่า สีเขาจัดกว่าแดงไวน์ นะ ในส่วนของด้านหลังเขามีจุดชาร์จแบตมาให้หนึ่งนะหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับนะเดี๋ยวขอมองเขาไปจากมุมนี้นะครับด้านหน้านะครับมีจอทัชสกรีนมาให้เนาะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับมาให้ด้วยนะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยต่างๆนะครับเขามีกล้องมาให้นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบยูริเทนแบบนี้ <coughs> ขออภัยนะครับผมนะอ่ะพวงมาลัยเขาเป็นแบบนี้นะแล้วก็มีในส่วนของตัว multifunction นะครับมาให้ใช้งานด้วยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบครันแบบขนาดตัวท็อปสุดตัว วี แอล นะแต่ก็มีของแบบที่ต้องใช้จริงๆอ่ะเขามีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นหัวน็อตนะครับของตัวประตูด้านหลังนะครับนะไม่มีการขยับขันไขเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับมาต่อกันนะครับในส่วนของอ่า ด้านหลังนะ นี่ด้านหลังเขาจะประมาณนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะไฟท้าย แอล อี ดี ต่างๆนะครับมี ducktail มาให้นะเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นะ ดูสวยลงตัวนะนี่มีประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้าย นี่ฝาท้ายนะครับมีถาดมาให้เรียบร้อยเลยนะถาดมีให้แล้วนะครับแล้วก็ ยางมีไหมอ่ะรุ่นนี้เขามียางไหม ไม่มีแล้วนะนี่นะครับ นี่ไม่มียางนะเขาจะมีเป็นตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับมาให้แทนนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับนะหัวน็อตสภาพสวยเลยนะไม่มีรอยขยับขันไขเลยนะครับนี่ นะไฟก็เป็นของนิสสันนะครับนะนี่เป็นของนิสสันเลยนะ ก็เป็นของเขาเองนั่นแหละนะครับนะไม่ได้เปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับในส่วนของ ซีลนะครับซีลด้านท้ายนะก็เล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับสภาพสวยนะนี่ นะครับอันนี้คือของเดิมของเขาเลยนะครับฝาท้ายนะ เขามีแผ่นกันตรงนี้มาให้ด้วยนะแผ่นบุตรงเนี้ยนะครับปกติแล้วรถตัว Eco Car เนี่ยนะครับถ้าเป็นแบรนด์หลักนะเป็นแบรนด์หลักๆเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับไอตัว ฉนวนขออภัยแผ่นปิดตรงนี้นะครับ แผ่นปิดตรงนี้เขาจะไม่มีมาให้นะแต่ว่าแบรนด์นิสสันเขามีมาให้นะครับออปชันเขาค่อนข้างเยอะนะเมื่อเทียบนะกันนะครับกับ segment เดียวกันนะถ้าเทียบใน segment เดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าออปชันของเขาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกว่าค่ายอื่นนะครับนี่ นะสภาพประมาณนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะในส่วนของ รางน้ำนะครับนี่จุด spot เม็ดอาร์คนะสภาพสวยเลยอันนี้คือของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ของเดิมแท้แน่นอนนะครับแล้วก็นี่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับนะให้ดูด้านขวาแล้วก็ต้องให้ดูด้านซ้ายนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับรถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะพี่ๆคนไหนสนใจนะครับนะรถสวยเดิมสภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะครับผมแนะนำคันนี้นะราคานะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเท่าไหร่นะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับรถผ่อนประมาณ เจ็ดพัน แบบฟรีดาวน์ด้วยนะคันนี้รถปียี่สิบเอ็ดนะถ้าพี่ๆคนไหนเครดิตดีนะครับก็ได้ฟรีดาวน์ไปเลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับวันนี้ผมมีโปรนะแปดเดือนแปดนะครับแปดเดือนแปดเนี่ยโปรไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหานะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองจุด เอ่อ สองจุดสองเก้า หรือ สองจุดศูนย์เก้า นี่แหละนะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้าเลยนะดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะครับ สำหรับเรทสี่ปีนะนี่ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ คันนี้เนี่ยถ้านะครับ ถ้าให้ผม ดูนะว่ามีจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะผมจะขอให้พี่ๆเอาไปเปลี่ยนล้อนะอันนี้แนะนำเลยเหลือล้ออย่างเดียวที่ไม่เข้าพวกนะ ใครใครเอาคันนี้ไปนะครับนะแนะนำให้ไปเปลี่ยนล้อนะถ้าแบบว่า ถ้าคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะล้อมันดูธรรมดาไปนะล้อมันดูไม่ค่อยมีอะไรนะก็จับไปเปลี่ยนล้อเนี่ยผมบอกเลยนะสวยเพราะว่าเพราะว่าที่บ้านนะครับในหมู่บ้านเนี่ยจะมีแบบนี้แหละรุ่นนี้สีนี้เลยอยู่คันนึงนะครับแต่ว่าเขาจับล้อจากคู่จับคู่นะครับกับล้อที่เป็นลายที่แบบว่าค่อนข้างสวยอ่ะผมบอกเลยนะพอไปจัดทรงลงล้อนะครับคันนี้เนี่ย สวยแบบไม่แพ้แบรนด์หลักเลยนะสวยไม่แพ้แบรนด์หลักในราคาที่ถูกกว่าแบรนด์หลักถือว่าเยอะมากนะครับถูกกว่าหลายตังค์เลยแหละนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์หลักนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแรงม้านะครับหนึ่งร้อยแรงม้าสำหรับ Eco Car นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เนี่ยต้องบอกว่า ไม่อืดนะครับการใช้งานเนี่ยทั่วไปเลยนะครับใช้งานในเมืองนะครับออกต่างจังหวัดนะก็ไม่มีปัญหานะครับนะขับได้ปกติเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะครับนะก็ติดต่อทักแชทแอดไลน์ผมมานะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะวันนี้ก็นำมาเสนอกันหนึ่งคันนะครับเป็นตัวนิสสันอัลเมร่านะครับเป็นตัวแบรนด์รองนั่นเองแต่ว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับไมล์หมื่นหกนะพี่ๆนะไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับเลขไมล์เนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงแต่ว่าราคาเนี่ย ต่างกันโคตรเยอะเลยนะได้ตัวรองท็อปไปใช้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตเดินมาด้านหลังนะเพราะว่าด้านหน้ามันติดรถ นะด้านหน้าติดรถเนี่ยคันนู้นก็นิสสันนะก็รอปล่อยแล้วแหละนะครับนะมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับรอปล่อย ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งคันนะก่อนจากกันไปนะครับ ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาดูกันนะว่าผมจะเอารถคันไหนนะครับ มาให้พี่ๆรับชมกันอีกนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ